สวัสดีค่ะหนิงปัทมาค่ะ สวยไปไหนวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราจะมาเนี่ยเป็นชุมชนบ้านมะม่วงนะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวด้วย จะเป็นยังไงนั้นตามมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงชนะเป็นนายพ่ายเป็นบ่าวกันอีกแล้วค่ะ ขอเชิญทีมงานเลยค่ะกติกาเราก็คือว่าวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องว่านเหลือง เราก็จะมีการต่อจิ๊กซอว์นะคะ
อืม อ่า
ในนี้ก็จะมีภาพต้นฉบับของว่านเหลือง และทีมงานเนี่ยก็จะตัดจิ๊กซอว์เนี่ยไว้ในนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสองคนจะต้องแข่งกันต่อจิ๊กซอว์
อ๋อ โอเคค่ะ
ใครต่อได้เสร็จก่อนคนนั้นก็ชนะแต่ถ้าเกิดว่าใครแพ้ก็เก็บขยะเช่นเดิม
อ่า เก็บขยะอีกแล้วค่ะ รอบก่อนเก็บทุเรียนยังไม่หายเหนื่อยเลยค่ะ
ดูซิต้นฉบับเหมือนกันหรือเปล่า อุ๊ย
อุ้ย ทำไมได้อัน
ทำไมคนละอันน่ะ คนละแบบเหรอ
อ๋อ
โชว์หน่อย
ทำไมยากจังเลยอ่ะ
โอ้ยากจริงแล้วคือเขาตัดจิ๊กซอว์มาอันเท่านี้นะ
โอ้โห ขออนุญาตกลับก่อนนะคะ
เอามา ถ้าพร้อมแล้วก็
อ่ะ
มันยากไปเปล่าเนี่ย
เออ หญ้าเยอะเกิน ตาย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 โอ้ยมันยากเกินหลายดอกเกิน โอ้ยตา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 ย ใครทำวะเนี่ย ป้าไปแล้ว
เก่งมาก
โอ้ยยากไปปะเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากมาต่อไหม
สมองน้อยนิด
ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเคขยะอยู่ตรงไหนอะ ไปเก็บเลยได้ไหมแล้วประเด็นคือทำไมฉันได้หลายดอกอะ1 2 3 4 5 6
วัดจากความดอก
ไม่
7
ของ
ได้ว่ะ
8 8 ดอกปัทมาได้ดอก2 ดอกต่อกันขึ้นโอ้โห
ไม่ได้เลยว่ะเพื่อน
ฉันกระจายออกมันไม่ยุติธรรม
เฮ้ยบีเก่งบีเสร็จแล้ว
จริงเหรอ
ใช่บีเสร็จแล้วเฮ้ย
มันไม่ต้อง
ปมมือ
มันจะไปยากอะไรแค่เก็บขยะ เราทำเพื่อชุมชนได้อยู่แล้วแค่นี้เองคืออัจฉริยะ
ว่าบีทำได้ไงวะ
ถ้านานขนาดนี้ค่ะ ไปเก็บขยะดีกว่านะคะ หรือว่าพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ไหมคะ คุณพัฒมาคะ
บ๊ายบาย
ไปเก็บขยะค่ะ คืนนี้นอนนี่นะคะ
คุณเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จตั้งแต่30 วิแล้วค่ะ เพราะว่าเรา professional อยู่แล้วโอ
อุ้ยทำไมคุณแบบสุดยอดเลยอ่ะ
บี
เค
ถูกอ่ะ
ถูกแล้ว
อันนั้นต้นอันนั้นล่างเลยล่างเลยล่างเลยนั่นแหละตรงนั้นไม่หมายถึงก้านมันอะ
อันนี้ อืม ถูกต้องค่ะ ถูก โอ้โห
ถูกต้องค่ะ
เนี่ยมันก็เลยกินกันไม่ลง
1 ชั่วโมงไป
เดี๋ยวให้พี่ชัยยงมาตัดสิน
อันนี้ให้ต้นแบบต้นไหนโน่นนะต้นแบบ
นี่ค่ะต้นแบบ
พี่ช่วยหนูหน่อย
แล้วก็ถ่ายหน้าพี่ชยงหน่อย
แค่นี้ก็ผิดแล้วเนาะ
พี่ไม่ช่วยหนู
เอาพูดความจริงแต่นี่ขี้โกงเนาะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้ขี้โกงเลยค่ะ
ใช่ไหม
สามคนสามรุมหนึ่งเนาะ
ไม่อันนี้เขาเสร็จก่อนไงเขาก็เลยลุกขึ้นไปก่อน
อ๋ อเขาไม่ได้ทานเนาะเขาไม่ได้ตรวจทาน
ใช่เขาไม่ได้ตรวจทานใช่
จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะมันผิดตำแหน่งนิดนึงเนาะ
เป็นความผิดพลาดของโปรดิวเซอร์
เพราะฉะนั้นใหม่
โปรดิวเซอร์ตัดมาผิดเพราะฉะนั้นทีมงานอีกท่านก็ต้องเป็นคนไปเก็บขยะ
นะ ไปทั้งคู่เนาะ
ทุกคนคะฉันได้เก็บขยะอีกแล้วนะคะ มันเป็นงานที่ฉันถนัดมากเลยค่ะ
จะบอกว่าที่นี่เขาไม่มีขยะเลยค่ะ ปัทมาก็เลยต้องสร้างขยะขึ้นมาเองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับสองหนุ่มสุดหล่อณป่าแห่งนี้นะคะเพราะว่ามีผู้ชายแค่2คนเท่านั้นสวัสดีคุณพี่สมชายและคุณพี่ชัยยงนะคะพี่สมชายเป็นประธานนะคะประธานป่าและพี่ชัยยงเป็นรองประธานนะคะพี่สมชายค่ะพูดถึงชุมชนบ้านมะม่วงให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ครับชุมชนบ้านมะม่วงนะครับก็สมัยก่อนจะเป็นป่าไม้นะครับทางป่าไม้ก็มายกป่าให้กับหมู่บ้านนะครับแล้วก็เลยเป็นชุมชนไอ้ป่าชุมชนบ้านมะม่วงครับ
ค่ะทำไมต้องเป็นบ้านมะม่วงคะไม่เป็นบ้านเงาะหรือบ้านละมุดมังคุดลำไยมะแฟงมะไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าคำว่ามะม่วงนะครับคือถ้าเป็นชุมชนสมัยก่อนก็จะเป็น หมู่บ้านเขาเรียกอะไรหมู่บ้านสำเล
ค่ะ
เป็นสำเลเป็น เหมือนกับชองเหมือนกับอะไรพวกนี้นะครับมะม่วงคือแปลภาษาสำเลว่าเป็นบ้านซอกซอกคือมะม่วงครับ
ในอดีตค่ะพี่สมชายพื้นที่ป่าตรงนี้เป็นยังไงบ้างเป็นแบบอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เป็นป่าใหญ่ป่าไม้ใหญ่ครับแล้วก็ต้นไม้นานาหลายชนิดเยอะครับเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วกว่าจะมาเป็นชุมชนมะม่วงแบบเนี้ยค่ะมีการปรับปรุงพัฒนาอะไรแบบบ้างน้อยแค่ไหนคะ
เราปรับปรุงป่าครับก็แบบว่าอะไรครับก็ชาวบ้านมาช่วยกันดูแล
ค่ะ
หน่วยงานราชการก็เข้ามาช่วยมาร่วมกัน
ค่ะ อื ม
ช่วยกันรักษาป่าตรงนี้ไว้
เมื่อก่อนเป็นป่าเสื่อมโทรมเนาะ
ค่ะ
ตรงแรกๆอ่ะมันไม่มีต้นไม้อย่างนี้หรอกที่มันเสื่อมโทรมเราก็ชาวบ้านทั้งหมดเห็นดีเห็นงามว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่าคือไปหาพันธุ์ที่ชาวบ้านเก็บไว้ในชาวบ้านในพื้นที่ก็จะเก็บเอาไว้ทำหยูกทำยาปรุงเป็นอาหารพื้นบ้าน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะขอกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็
ค่ะเอามาปลูก
มา เพาะไว้จนได้ขนาดนี้นะครับ
แสดงว่าใช้เวลาหลายปีแล้ว
ก็ จากปี59ยันปี66ถึงได้ดึงสภาพออกมาถึงได้เป็นขนาดนี้ครับ
อืม อ
เพราะว่า
มันต้องใช้เวลาไม้บางต้นบอกได้เลยว่ากี่ปีแล้ว
ืมอื ม
อืม
อืมเห็นเขาบอกว่าที่นี่จุดเด่นมันคือต้นว่านเหลือง
ใช่ใช่
ต้นว่านเหลืองมันเป็นยังไงอะคะพี่ชัยยง
นี่ฮะมันอยู่ข้างหลังอย่างข้างหลังเรานี่ครับ
นี่เหรอคะ
นี่ครับต้น
นี่
อ๋อนี่อ๋อว่านมันก็คืออยู่ใต้ดิน
ว่านเหลือง ใช่ใช่หัวอยู่ใต้ดิน
ใช่หัวอยู่
ต้นอ่อนๆมันนะมาปรุงเป็นอาหารพื้นบ้าน
ค่ะ
คือชาวบ้านจะมาต้มจิ้มน้ำพริกกิน
ค่ะ
เขาว่าอย่างนั้นนะในสมัยแต่ก่อนส่วนหัวแก่ๆก็จะมาทำยารักษาโรคแก้
ค่ะ ค่ะ
ปวดเข่าปวดขา
อืม
มาแมลงสัตว์กัดต่อยก็เอามาถูมาทา
อืม
ชาวบ้านสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างจะไปหาหมอยาก
ค่ะ
ทีนี้เขาก็คิดค้นกันว่าสมุนไพรที่อยู่ในป่าเนี่ยสามารถรักษาอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ซึ่งบังเอิญว่าเหลืองก็อยู่ในสมุนไพรที่ชาวบ้านเขามองอยู่
ค่ะ
สามารถเอามาอย่างน้อยเวลาเด็กปวดท้องหรือคนโตปวดท้องเล็กน้อยก็มาถูมาทาหายได้
ก็ อ๋อมาถูมาท
อืม
ใช่ไหมอย่างคนแก่ๆเนี่ยเขาก็
าค่ะค่ะ
ผมก็เห็นนะตามคนแก่เล่ามาบอกว่าเอาหัวที่มันแก่ๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอามาบุมาที่ทุบไม่ให้มันละเอียดนะให้มันหยาบๆแล้วห่อผ้าขาวบางทีนี้มันจะมีหม้อดินสมัยแต่ก่อนเนี่ยใช่ไหมสมัยหม้อดินเขาจะมาตั้งไฟอ่อนๆแล้วก็จะเอาไอ้หัวว่านเหลืองที่ห่อผ้าขาวบางเนี่ย
ค่ะ จ้ะจ้ะ อ่า ค่ะ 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 จ้ะ
มาวางบนปากหม้อดินให้มัน
ให้มันร้อน
ร้อนนิดๆไม่ร้อนมากแล้วประคบไอ้ตรงที่มันเจ็บปวดตามแข้งตามขาเนี่ย
ค่ะ จ้ะ
หายได้อันนั้นคือวิธีการคนสมัยแต่ก่อนทีนี้ยุคปัจจุบันเขามีน้ำมันเหลืองออกมา
ค่ะ ค่ะ ว่านเหลืองเนี่ยทางชุมชนเนี่ยมีการพัฒนามาทำเป็นอะไรบ้างนอกจากว่านน้ำมัน
คือตอนนี้เรากำลังคณะกรรมการนะครับคิดกันว่า
ค่ะ
จะมาทำว่านเหลืองแบบเป็นผงอ่ะเป็นบดแล้วละลายน้ำกิน
เป็นผงค่ะ อ่าค่ะ
กำลังคิดกันอยู่นะฮะตอนนี้
กินได้ใช่ไหมคะ
ได้
ได้ได้
ไม่เป็นไรเนาะ
เพราะมันเป็นว่านที่กินได้
อ๋อ
นะกินได้ไม่เป็นไรครับตอนนี้มีต้นดอกไม้กวาด
กินได้
<laughs> ค่ะ
ที่ทำไม้กวาดบ้านเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ออกมาแต่ยังไม่เขาเรียกว่า
อยู่ในช่วงกระบวนการอยู่ในช่วงกระบวนการทำ
ยังไม่มาตรฐานอยู่กำลังทำผิดทำถูกกันอยู่ว่ายังไม่ได้มาตรฐานกำลังทำอยู่ครับตอนนี้ครับไม้กวาด
จ้ะ ชุมชนบ้านมะม่วงเนี่ยเห็นบอกมีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างคะ
มีครับมี มีตอนนี้ก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับที่ล้อมบริเวณป่าชุมชนเนี่ยครับแล้วก็จะมีการกางเต็นท์
มีอ่างเก็บน้ำค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะกางเต็นท์
ล่องเรือล่องแพอะไรพวกเนี้ย
ล่องเรือล่องแพค่ะ
ครับมีครับมีช่วงนี้แต่ช่วงนี้น้ำแห้งครับ
มีผู้ชายให้ดูไหมคะ
มีครับมีเยอะ
อ๋อมีด้วย
มีเยอะ
เยอะด้วยนะคะ
ครับ ส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
โอ้
วงเล็บกัมพูชาครับ
<laughs> หนูได้ยินมาว่าชุมชนบ้านมะม่วงได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชนด้วย
เรามาลูกสีเขียวได้มาสมัยตอนเราเริ่มนะ น่าจะปี 2565
ค่ะ
เขาก็มีคณะกรรมการเข้ามาประเมินป่าตลอดทั้งปีเลยนะอาจจะ2
ค่ะ ค่ะ
เดือน3 เดือนเข้ามาดูทีว่า
ค่ะ
เราทำอะไรไปบ้าง
ค่ะ
ฮะนี่ก็บังเอิญจุดเด่นของเราคือป่าว่านเหลือง
ค่ะ
จากที่มันหายไปแล้วก็มาฟื้นฟูและอนุรักษ์ไว้จนเป็นป่าว่านเหลืองให้ลูกหลานได้เห็นทุกวันนี้ครับนะครับนี่คือรางวัลลูกโลกสีเขียว
อืม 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 แล้วที่ว่าหายไปเนี่ยค่ะหายไปกี่ปีแล้ว
หายไปก็น่าจะเกิน10 ปีนะ
แล้วมันกลับมาได้ไงอ่ะ
คือก็อย่างที่พูดนะครับเราไปขอชาวบ้าน
อ๋อ
ที่นี่เขาจะเก็บว่านเหลืองไว้ทุกบ้านเลยนะมันก็น่าเป็นเรื่องที่แปลกที่ว่าเขาเก็บเอาไว้ที่บ้านเขาปลูกบ้านละ
อ๋อ อืม
4 ต้น 5 ต้นเราก็ไปขอก็มาขอหน่อยนะแล้วก็มาเพาะพันธุ์จนืได้เป็นป่าแปลงขนาดใหญ่ขนาดนี้ครับ
อืม อ ม นอกจากที่ตราดอะค่ะ มันมีแบบว่านเหลืองปลูกที่อื่นขึ้นแบบนี้บ้างไหมคะ
ก็ไม่น่ามีที่นี่เยอะที่สุดครับ
ที่นี่เยอะที่สุด
8 ไร่กว่าและด้านโน้นก็จะมีก็ประมาณ 10 กว่าไร่ครับแล้วเราก็จะมีโครงการ
อืม อืม
ขยายต่อให้กับพื้นที่มันหมายถึงว่าบ้านมันอยู่ที่นี่ก็ต้องกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมเนาะอย่างน้อย
อืม อื
ชาวบ้านจะหยิบจะจับจะขอเอาไปกินใช้ก็เอามาคืนได้มาขอืเราได้
ม อ มพี่สมชายคะหนูถามหน่อยสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากเดินทางมาเที่ยวหรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะคะอยากเดินทางมาเที่ยวที่นี่เนี่ยต้องเดินทางยังไงบ้างคะ
ถ้าเดินทางมาทางรถยนต์นะครับก็
ครับ ค่ะโอ้ถ้าเดินมาคงไม่ไหวค่ะ
เดินมาคงไม่ไหวครับเพราะว่ามันไกลครับมันอยู่ในป่า
ค่ะ ค่ะ พิมพ์ GPS ให้ขึ้นได้ยังไงบ้าง
ได้
จะพิมพ์คำว่าป่าชุมชนบ้านมะม่วง
ป่าชุมชนบ้านมะม่วง
มันจะขึ้นตอนนี้เด็กๆกำลังทำให้อยู่
อืม
อ่
ว่าจะต้อง
อืม
า
แบบไอ้ Google Map ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ยังให้เด็กลองทำอยู่
Google Map
ติดต่อได้ที่เบอร์ไหนบ้างคะ
เบอร์ที่ประธาน
อืม
เบอร์ประธานค่ะ0
089นะ
อ่า
249 6160ครับ
ค่ะ อ่า ครับ
0828224416 ครับ
อืม
เชิญชวนที่นี่ได้เลยนะคะชุมชนบ้านมะม่วงแห่งนี้จังหวัดตราดนะคะเราวันนี้ก็ได้ข้อมูลกันพอหอมปากหอมคอแล้วขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะขอบคุณพี่สมชายนะคะขอบคุณพี่ชัยยงด้วยนะคะที่มามอบความรู้ให้กับเราในวันนี้นะจ๊ะและสำหรับสวย
ครับ
EP หน้าจะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะนะคะแต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะน้องหนิงมีเพลงเพราะๆให้ฟังอีกสัก 2-3 เพลงค่ะท้ายรายการค่ะขอบคุณนะคะ
รางวัลลูกโลกสีเขียว จัดตั้งโดยบริษัท ปตท.จำกัด มหาชน ในปี 2572 เกิดจากความร่วมมือจากผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ อาทิองค์กรพัฒนาเอกชน นักอนุรักษ์ นักวิชาการ นักเขียน สื่อมวลชน โดยมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจ ยกย่อง และเผยแพร่การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของบุคคล กลุ่มคน และเยาวชน ให้เป็นที่รับรู้ของสังคมในวงกว้าง โดยได้จัดให้มีการมอบรางวัลลูกโลกสีเขียวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทุกปี เพื่อยกย่อง ชูเกียรติ และมอบรางวัล ลูกโลกสีเขียว ให้กับบุคคล ชุมชน และกลุ่มเยาวชน ที่มีผลงานด้านการอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ ป่า ที่เด่นชัด และเป็นที่ประจักษ์ สามารถใช้เป็นแบบอย่างในการสร้างการรับรู้และขยายผลกับประชาชนทั่วไปได้
แต่
ถ้าเธอรู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
มา เฮาเลิกบ่ได้ ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว
ควา มหักมันคนจะมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมว่าได้
แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก
สินขอสามเคยทองอยู่บอกและหายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกกัน ระวังหัวชน ไป ขอเสียงแน่ คนอกหักอยู่ใส คนที่ถูกผู้ชาย ถ้าคือกัน อยากสิบอกว่าอย่าจะไปเงึดอย่าจะไปคิดเสียใจอยู่หัน ว่านี้ก็ได้น้อยน้อยสำนานหน้าตาทิมไปซะ